สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้โค้ชนุกนิกจะมาแชร์ประสบการณ์เนาะ จะมาแบ่งปันวิธีการตัดแต่งรูปนะ เปลี่ยนภาพพื้นหลังด้วยแอป PicsArt นั่นเอง เราไปทำกันเลยค่ะ เปิด PicsArt ขึ้นมานะคะ จากนั้นเลือกรูปภาพค่ะ ก่อนอื่นเลือกขนาดภาพก่อนเลยนะคะ อ่า เลือกขนาดภาพก่อนเลยจ้า เลือกเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะคะ จากนั้นกดปุ่มลูกศรค่ะ อ่า จากนั้นเลือกรูปเลยค่ะ เลือกรูปกันเลย อ่า ได้รูปภาพมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นรูปภาพของทางบริษัทเนาะ จากนั้นเมื่อวานนะ อี พี ที่ผ่านมาเราได้ทำการ เราได้ทำการทำตัดเขาเรียกไดคัตเนาะ เขาเรียกไดคัตนะคะ เราไดคัตเอาตัวคนออกมานะคะ แล้วทำเป็นสติกเกอร์ อ่า นะ ทำเป็นสติกเกอร์ มา ขยายค่ะ ขยาย ขยายเอาให้พอดีนะ เอาให้พอดี อ่า เอาให้พอดีค่ะ พอดีกับขอบนะ โอเค เรียบร้อย จากนั้นเพิ่มค่ะ เลือกที่สามเหลี่ยมนะคะ แล้วกดที่สติกเกอร์ค่ะ มาทีนี้เมื่อวานมีสาวสวยนะคะ มีสาวสวยอยู่ เราตัดรูปเป็นพรีเซนเตอร์นะ เป็นพรีเซนเตอร์ของบริษัทของ เอ่อ เป็นท่านที่กินใช้สินค้าจริงนะคะ เอ่ย คนนี้นะคะ นี่ เชิญน้องเข้ามาเวลาย่อขยายให้กดที่มุมเท่านั้นนะคะ อ่า โรดีๆ แบบนี้เพื่อคุณโดยเฉพาะนะคะ โอเค ทำภาพให้ดูมีมิติโดยการทำเงาค่ะ อ่า กดไปก่อน กดผ่านไปก่อนนะคะ อ่า โอเค จิ้มลงไปค่ะ เอ้า ย้อนกลับนะคะ ย้อนกลับ โอเค อ่า โอเค เงาไม่มานะ ไม่เป็นไรค่ะ โอเค จากนั้นเราจะทำ เราจะทำไฟล์นะคะ เดี๋ยวบันทึกก่อนแล้วกันเนาะ ไม่บันทึกไม่ให้ไปต่อ อ่า บันทึกไว้ บันทึกครับผม แกลเลอรี่ ครับผม จากนั้นเลือกทำครับผม อ่า ทำต่อค่ะ เอารูปเมื่อกี้มาเลย อ่า รูปเมื่อกี้เอง นี่ มาแล้วนะ รูปมาแล้ว ที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะ จากนั้นเราจะทำการเพิ่มข้อความนะคะ โดยการที่เพิ่มข้อความเนี่ย เราจะต้องมีป้ายก่อนนะทุกคน ไป ไปหาสติกเกอร์ที่สวยๆมา หาสติกเกอร์ก่อนนะ
ใส่ตัวหนังสือเลย
จำนวนจำกัด จำนวน จำกัด อืม โอเค แบบนี้ก็ได้ สีแดงค่ะ มันต้องสีแดงเท่านั้นค่ะ โอ้โห สุดยอด จำนวนจำกัดนะจ๊ะ ตามด้วย เดี๋ยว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 ทุกคน เครื่องหมายตกใจอยู่ไหน จำนวนจำกัด กัด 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 นี่ ก็ขอบสีขาวแล้วก็สีขาวมั่งดิ หรือจะตัวหนังสือสีขาวก็ได้นะ ทุกคนลองดู แล้วขอบแดง เออ โม ไม่ work อะ ไม่ work อะ work ปะ แต่ข้างในเป็นสีเทานะ ขอบขาว ขอบขาว ข้างในชมพู จำนวนจำกัด นี่ แค่นี้ก็ได้แล้ว นี่ แค่นี้ก็ได้แล้ว กด save ค่ะ